ตำแหน่งก็ไม่ได้ขึ้นเพราะตำแหน่งมีน้อยนี่ คือในที่สุดนะถ้าเกิดเราไม่รู้จักดึงศักยภาพพวกนี้ออกมาใช้ เราก็จะเสียโอกาส ฉะนั้นเราต้องพยายาม เปลี่ยนความคิดครั้งยิ่งใหญ่เลย เมื่อเราเป็นแบบนี้แล้ว ทำงานแบบนี้แล้วเดิมๆมันก็งั้นๆแหละ ลองชีวิตที่เหลืออีกประมาณ10กว่าปีเพราะตอนนี้40แล้วเนี่ย ทำงานได้ไม่เกิน15หรือ20ปีหรอกก็หมดแรงแล้ว ถึงไม่หมดแรงเขาก็ให้ออกแล้ว50กว่า60เขาก็ว่าไม่เอาไว้ทำปุ๋ยแล้วพูดถึงนะ ก่อนจะถึงวันนั้นนะชีวิตเหลือครั้งสุดท้ายในการทำงานเนี่ยนะ10กว่าปี ออกพลังครั้งยิ่งใหญ่ให้กับตัวเองทุกวันเลยนะ ก็คือเพิ่มดีกรีในการทำงานอย่างต่อเนื่องเพราะการทำงานไม่ได้หมายความว่าแบกหามอย่างเดียว ไปหาความรู้ เติมเต็มกับอาชีพที่ตัวเองกำลังทำอยู่ในเดี๋ยวนี้นะ หาความรู้อย่าไปไม่ใช่ไปอ่านซื้อตำรามาเล่มหนึ่งมาอ่านเฮ้ยเรามีความรู้แล้ว ความรู้ในที่นี้หมายว่าความรู้ที่จะเอาไปผสมผสานพลิกแพลง สร้างประสิทธิภาพในการทำงานแบบเดิมๆที่ตัวเองทำอยู่นี่แหละ ให้มันดีมากขึ้น ไอ้ตรงนี้ต่างหากแล้วก็ทำสม่ำเสมอสม่ำเสมอสม่ำเสมอ ในที่สุดนะวิถีชีวิตเรานะก็จะค่อยๆสะสมความสำเร็จมากกว่าเดิม ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ก็เรียกว่ารู้จักดึงศักยภาพมาใช้ แต่คนส่วนใหญ่ไม่อะเอาง่ายเข้าว่า ก็คืออยู่มันแบบง่ายๆพอกินพอใช้แล้วไม่เป็นไรโอเคพอแล้วแค่นี้ แต่หารู้ไหมว่า อายุเราเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น บางคนอาจจะมีลูกลูกก็โตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ อายุมากขึ้นมากขึ้น โรคมันเริ่มถามหาแล้ว แขกไม่ได้รับเชิญในโรคเลยนะคุณจะสมมุติตัวเองอะไรแล้วแต่นะ เขาเรียกสักวันหนึ่งคุณก็ต้องเจอไม่มากก็น้อยหรอก ไม่โรคเหนื่อยก็เลิกเหน็บเลิกปวดหลังเดี๋ยวแล้วสะสมมาแล้วเบาหวานอัมพฤกษ์เอาว่าตามมาโอ้โรคตรงโรคไตเต็มไปหมดเลย นี่ก็เรียกว่าแขกไม่ได้รับเชิญ ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นมันเป็นธรรมชาติของคนของมนุษย์ สัตว์ก็เหมือนกันสิ่งมีชีวิตเนี่ย พอถึงเวลาอายุของมันแล้วมันก็เขาเรียกว่าสุขภาพร่างกายภูมิต้านทานน้อยมันก็จะมีลดน้อยถอยลงไปเห็นไหมฉะนั้นเราต้องก่อนที่เราจะเป็นปัญหาแล้วเราก็ต้อง สร้างศักยภาพสร้างเม็ดเงินสร้างรายได้ให้มันสุดๆไปเลยดีกว่า อย่างนั้นก็เก็บเพื่อไว้ในบั้นปลายชีวิตเผื่อวันดีคืนมีเรากลับเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่งต้องใช้เงินรักษามหาศาลเนี่ยเราต้องคิดเผื่อด้วยนะถ้าไม่เผื่อมาถึงเวลามาโอ้ย ทำไงอ่ะญาติสนิทมิตรสหาย เขาจะให้ได้เท่าไหร่พูดถึงนะมึงญาติพี่น้องอ่ะ ต่างคนต่างมีครอบครัว คนจะเอาไปถมมันจะเป็นไปได้ไงพูดถึงนะคุณไปทำลายครอบครัวเขาสิงั้นน่ะเพราะต่างคนต่างมีทีนี้ก็ช่วยได้แค่ไม่กี่หมื่นบาท ก็ในที่สุดเป็นไงเพราะเราตอนมีชีวิตอยู่มีกำลังอยู่เรากลับไม่ใช้ศักยภาพ ให้มันเกิดประสิทธิผลในการทำงานหรือมีรายได้ เดี๋ยวช่วงหน้า มาดูว่าคนทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ยนะ ศักยภาพมีความสำคัญอย่างไร และคนชาวบ้านบ้านอย่างเราเนี่ย จะเอาศักยภาพมาจากไหน จะเติมปลดปล่อยมาได้ยังไงเพื่อสร้างความสำเร็จให้มีรายได้ 30,000 50,000 แสน 200,000 ในโอกาสต่อไปเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
กลับเข้าสู่รวย 24 ชั่วโมงกับผมกายไพลินอีกครั้งครับ คราวนี้เรามาพูดถึงการปลดปล่อยศักยภาพของคนอาชีพเครือข่ายขายตรง มาดูว่า ศักยภาพเนี่ยมีความสำคัญกับคนอาชีพนี้มากแค่ไหน ผมว่ายกให้เป็นอันดับหนึ่งเลย ถ้าเกิดคนเครือข่ายขายตรงเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามสมมติว่าคนหน้าใหม่หรือหน้าเก่าก็ตาม ถ้าเกิดเรามาเริ่มงานแล้วเข้ามาเรียนรู้เข้ามาศึกษาเอาละ เริ่มเกิดมองเห็นช่องทางแล้ว แต่ช่องทางที่เรามองเห็นแสงสว่างที่เราเจอที่เราก็เรียกได้ยินได้ฟังแม่ทีมพูดเนี่ย บางทีมันยังไม่ใช่ความจริง ความจริงจะเกิดขึ้นต่อเมื่อ ตัวเราเองเท่านั้น ที่มีโอกาสได้ไปสัมผัส กับลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายผู้บริโภค เห็นไหม บางคนก็ง่ายจังหวะดีก็เอาไปพูดแป๊บเดียวได้แล้วมีคนมาสมัครซื้อสินค้าใช้ บางคนพูด10คน20คนยังไม่ได้สักคน เห็นไหม ความท้อแท้สิ้นหวังมันก็เกิดขึ้น แค่นั้นบริษัทเองเขาก็ถึงส่วนใหญ่นะเขาจะมีนโยบายเลย มีการจัดหลักสูตรฝึกอบรม จัดสัมมนา ศักยภาพนี่นะการปลดปล่อยศักยภาพนี่ถือว่าเป็นหลักสูตร ต้นๆเลยนะ หลักสูตรแม่แบบ ทุกบริษัทก็ว่าได้เพราะต่างคนต่างมาเนี่ยบางทีไม่รู้กระบวนการอย่างไรไม่จูนขึ้นความถี่เข้าหากันก็ยังไม่ได้เขาก็เลยจัดเลย บางทีก็2 วัน 1 คืน3 วัน 2 คืนก็มีแล้วแต่ให้ไปอยู่ในที่เดียวกันตามรีสอร์ทตามโรงแรมไม่รู้อะพูดง่ายๆอยู่ในป่าจะดีคนจะได้ไม่แอบหนีกลับบ้าน นั่งรถบัสไปเลยไปนั่งอยู่กินนอนเที่ยวฝึกปรือตื่นได้ตี 5ก็มี กว่าจะนอนก็ 4-5 ทุ่มเห็นไหมเขาเรียกไปปลดปล่อยศักยภาพบางคนไม่รู้นะว่าตัวเองมีศักยภาพ อยู่แบบหดหูหดเหี่ยว พอได้ผ่านการฝึกอบรม ก็เพิ่งมองเห็นช่องทางโอ้ยตัวเราก็มีศักยภาพเนี่ยก็คือความขยันหมั่นเพียรทุ่มเทนั่นเองคือศักยภาพ เราทำบ่อยๆทำอย่างมีความหวังมันจะเกิดศักยภาพ เกิดพลัง ทำแล้วมันมีความหวังว่าจะมีพลังในตัวอยู่แล้ว ถ้าเกิดทำไม่มีความหวังมันก็ไม่มีศักยภาพไม่มีพลัง ดีๆออกมา ก็เรียกต่อสู้ต่อไป ฉะนั้นวิถีชีวิตของคนเครือข่ายขายตรงเขาถึงบอกว่าไปปลุกพลังสร้างความฮึกเหิมเขาเน้นย้ำตรงนี้มาก บางคนโหเชื่อไหมในช่วงวันที่ไปฝึกอบรมนี่โอ้โหมันมากเลย มันฮึกเหิมเหลือเกินอยากโอ้ออกไปอยากจะไปสู้ไปลุย แต่พอกลับไปถึงบ้าน ฟึดฟัดฮึดฮัดโอ้โหดูแล้วมัน feeling มันได้เลย แต่พอไปเจอจริงๆนะในภาคสนาม ไปพูดคุยขายตรงเหรอ ไม่เอาไม่เอาก่อน เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะคือไม่เอาละ เจอคนปฏิเสธอย่างเงี้ย ความฮึกเหิมนะ มันเริ่มหดหูลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมเพราะเราไปคาดหวังมันมากเกินไปนั่นเอง จะทำอะไรแล้วแต่นะคาดหวังเก็บไว้ในใจ แต่เราพอเจอปัญหาปุ๊บมันไม่ได้ดังใจ อย่าไปท้อแท้สิ้นหวัง ถ้าเกิดเราไปท้อแท้สิ้นหวัง พลังหรือศักยภาพในตัวเราที่มีอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วมันก็ไม่เปล่งประกายไง แต่ถ้าเกิดไม่เป็นไรใช่ไหมพอทำเฮ้ยเราทำเต็มที่เลยนะไม่ได้ก็บอกไม่เป็นไร พอไปเจอคนอื่นอีกปฏิเสธอีกไม่เป็นไร พูดคำนี้พูดในใจนะยิ้ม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 ภายใต้ความทุกข์ จะสุขในภายหลัง เห็นไหมเพราะเราต้องอย่าท้อแท้สิ้นหวังเนี่ยปลุกพลังไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยสะสมไปเรื่อยฝึกปรือวิทยายุทธพบปะผู้คนแนะนำไปเรื่อยเชิญคนมาเรื่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในที่สุดนะ เหมือนเราขุดทองขุดพลอยแหละ ขุดจึกเดียวจอบจึกเดียวแล้วเจอเหรอ ไม่เจอ บางทีขุดท่วมหัวแล้วยังไม่ได้เลย สักเม็ดหนึ่งขี้พลอยไม่ได้เลยเขาขุดไปเรื่อยล่อนไปเรื่อยแหละได้แต่กากพลอยนะพูดถึงนะพลอยงามๆไม่ได้เลย ขุดเป็นอุโมงค์ไปยาวไกลเลยกว่าจะมาเจอเม็ดหนึ่งฟุกๆจังหวะดีๆนะ ความพยายามอยู่ที่ไหนอย่างที่ว่าความสำเร็จอยู่ที่นั่นเขาพูดถูกต้องแล้วโบราณน่ะ เหมือนกันการขุดทองในระบบเครือข่ายขายตรงเลยดีกว่าไปขุดพลอย ขุดทองแมคเคนนาหรือขุดทองที่ทักษิณไปลงทุนที่แอฟริกาใต้ เห็นไหมไอ้นั่นโอ้ขุดแล้วใช้แรงมากเลยแต่ระบบเครือข่ายขายตรงขุดทองแบบนี้ไม่ได้ออกกำลังกายอะไรมากมายเพียงแต่เอาเวลามาออกหน่อยเอามาบ่อยๆมาศึกษาเรียนรู้บ่อยๆแล้วก็เดินไปพบปะผู้คนคุยเก่งหน่อยพูดถึงอ่ะ คุยเก่งหน่อยแต่คุยอย่างมีหลักการ อย่าไปคุยเอาดีใส่ตัวเอาช่วยคนอื่นแบบนี้ทำเครือข่ายขายตรงไม่ได้นะ ใช่ไหมแล้วถ้าคุยอย่างคนมีเหตุมีผลมีหลักการน่าเชื่อถือเพราะว่าระบบเครือข่ายขายตรงเนี่ยเขาเรียกว่าขายความน่าเชื่อถือ พอคนศรัทธาเรานะขายไม่ได้ไม่เป็นไร พอคนมีความรู้สึกคนนี้มันใช้ได้เว้ยพอคุยแล้วมันโดน อยากคุยด้วย คุยแล้วสนุกมีความสุขได้ความรู้ไม่ใช่คุยแล้วเครียดจะไปเอาเงินเขาอย่างเดียวอย่างนี้ คนก็ไม่อยากคุยไงเพราะเราได้รับการต้อนรับอย่างดีการพูดคุยจากคนนู้นคนนี้มิตรภาพดี ศักยภาพมันจะเริ่มสะสมมาแล้วเห็นไหม พอเราขายได้รายหนึ่งเอาแล้วคราวนี้ฮึดเลยคราวนี้เห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้แหละวิถีชีวิตคนเรานะเพียงแต่ว่าเราอย่า ทำลายโอกาสและศักยภาพที่มีอยู่ในตัว ให้มันหดเหี่ยวหดหู่ไปกับ บรรยากาศที่เราถูกปฏิเสธ ทุกคนรวยๆในประเทศนี้ล้วนแต่เกิดจากการ ถูกคนอื่นปฏิเสธมาแล้วทั้งสิ้น ผมยังไม่เห็นใครเลยนะ พอมาเรียนรู้อาชีพแบบนี้แค่3 วัน 7 วันหรือ3 คืนกับ2 วัน ไปพบลูกค้าขายได้ตามที่แม่ทีมหรือผู้นำสอนไม่มี ถ้ามีผมถือว่าฟุกแล้วกันนะไม่ได้เป็นฝีมือหรอก ความสำเร็จมันต้องเกิดขึ้นจากตัวเรา มันจะเกิดพลังไงพอเราสำเร็จด้วยตัวเราเองนะไม่ใช่ฟุกนะ มันจะเกิดพลังคราวนี้เราจะมีความคิดอ่านที่แหลมคมมากกว่าเดิม จะมีวิธีการใหม่ๆในการเสริมศักยภาพปลุกพลังให้เรา มีแรงฮึดมีมุมมองแหลมคมมากกว่าเดิมในการที่จะก้าวไปนำเสนอให้ตัวแทนจำหน่ายหรือสมาชิกสายงานใต้เราเนี่ย นี่คือรูปแบบอีกกลไกหนึ่งที่เราต้องพยายามเรียนรู้ ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ทุกคนอยู่ที่ว่าคุณจะเปลี่ยนวันนี้หรือพรุ่งนี้ ถ้าคุณบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณเปลี่ยนไม่ได้หรอกผมการันตีเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปเปลี่ยนวิธีการทำงานนะคุณเปลี่ยนไม่ได้พอถึงพรุ่งนี้คุณก็บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกแล้วพรุ่งนี้ไม่มีที่สิ้นสุด ทางที่ดีเริ่มต้นจากวันนี้เลยดีกว่า ปรับทัศนคติของตัวเอง แล้วก็เดินไปข้างหน้า ในที่สุดนะเราจะต้องสะสมพลังและศักยภาพที่มีอยู่ปลดปล่อยมันออกมาผ่านการทำงานให้มันมีศักยภาพเต็มที่ คุณจะค้นพบสัจธรรมก็คือ รวยแบบไม่มีเหตุผลในโอกาสต่อไปนะครับวันนี้รายการรวย24ชั่วโมงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและรับฟังรายการนี้ด้วยดีเสมอมา ผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ